วิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับ ว่าเราโดนแท็กโดยพวก เอ็ม แอล เอ็ม หรือเปล่านะครับ บางคนที่แบบว่าบางทีแบบ ตรงส่วนนี้การแจ้งเตือนเนี่ยคุณแบบมีตัวเลขเยอะมากเลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมคุณก็คือเข้ามาที่ ไอ ดี ของคุณครับ ด้านมุมซ้ายบนนี่ฮะเข้ามาใน ไอ ดี ของเราเอง เสร็จปุ๊บ นะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะดูรูปภาพของฉันนะครับ ตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าเราโดนแท็กนะครับ สามารถตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลรายละเอียดสิ่งที่เราโดนแท็กเนี่ยครับ ผมก็ยอมรับให้โดนแท็กมาหนึ่งตัวนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ ผมก็เข้าไปในรูปที่โดนแท็กเข้ามานะครับ นี่ครับ เต็มเต็ม นะครับ ใช่เลยนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือนะครับ แจ้งครับ รายงานรูปนี้ครับ ทำเลยนะครับ สแปมนะครับ หลอกลวงครับ แล้วก็ส่งนะครับ ตกลงนะครับ สิ่งที่สองครับ เอาแท็กเราออกครับ ตรงนี้ก็หานะครับ ถ้าเกิดมันหายากมากก็คือ Ctrl F นะครับ Search เลยครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเราเลย เนี่ยอย่างผมผมเจอละ นะครับ พอเจอปุ๊บก็ลบป้ายชื่อครับ เอาแท็กออกซะนะครับ เสร็จแล้วปั๊บยังไม่จบครับ ไปที่ ไอ ดี นี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ไปที่ ไอ ดี ด้วยครับ ไปทำไมครับ ดูสิครับ จะตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะเนี่ยดูดี แท็กอย่างเดียวเลยครับกระหน่ำ summer sale ครับ บางคนไม่รู้ครับ สาวๆ add มาครับ หน้าหม้อทั้งหลายครับ ก็รับเข้าไปแล้วก็ทักเข้าไปครับ ดีครับ thanks for add me อะไรเนี่ย มีอะไรอีกเนี่ยอ่าดูดูเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เนี่ยทักทายครับ น่ารักจริงๆ ทำอะไรอยู่เหรอ หารู้ไหมครับ มันเป็นเฟกข้อมูลทั้งนั้นเลยครับ วิธีการง่ายๆครับ เห็นไหมครับ มาด้านซ้ายครับ รายงานผู้ดูแลระบบครับ นะฮะ สิ่งที่ควรจะทำนะครับ เนี่ยครับ ก็แล้วแต่เหตุผลเลยครับ แต่ของผมว่าเคสนี้เป็นน่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวเท็จครับ เรา I know ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเนอะ หรือว่าเรียวก็ได้ แต่เรียวมันมีเรียวจริงนะครับ แล้วก็บล็อกเลยครับ ส่ง ยังไม่พอครับ เราเผลอรับไปแล้วครับ แต่นี่คือตั้งใจรับครับผม ก็ลบออกจากรายชื่อเพื่อนด้วยครับ เรียบร้อย เท่านี้ครับ คุณก็จะ ลบแท็ก บุคคลนี้ออกนะครับ แล้วก็ได้รายงานกับระบบของ Facebook ด้วย ไม่มีอะไรแล้วครับ